ที่นี่พอว่า
ครับ
เป็นปัจจัยด้านของภายในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตนะคะอยากรู้ว่าช่วงนี้ในทางสมาคมมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวปันปรือมั่งและกันในห่วงของเดือนตุลาคมพฤศจิกาและก็ธันวาปลายปีเนี่ยค่ะทางจังหวัดภูเก็ตมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจมั่งคะท่านนายกคะ
เอาวันนี้ ครับที่ผ่านมาและผ่านไปแล้วก็คือกิจกรรมของงานกินเจเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
ซึ่งเป็น ถือเป็นงานใหญ่งานหนึ่งของ
ภูเก็ตเลย
ภูเก็ตของภาคใต้แล้วก็
ค่ะ
งานกินเจเนี่ยครับ ปีนี้ครับทางสมาคมนะครับได้รวมกับทางทีเซฟนะครับทาง จะพยายามจะยกระดับให้งานกินเจเนี่ยเป็นเทศกาลนานาชาติ
อืม
แล้วก็มีการพยายามผลักดันให้ภูเก็ตเนี่ยครับเป็นเมืองเขาเรียกว่าเป็น International Festival City นะครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็มีความพยายามทีนี้พอเอาเรื่องนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยครับสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นก็คือจะมีการจัดกิจกรรมเพิ่มเติมนะ
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมกีฬานะครับ อย่างทุกๆปีทุกคนไล่ถ้าสายกีฬาก็จะรู้จักอยู่แล้วว่าสิ้นปีก็จะมีลากูน่าไตรกีฬานะครับ
อืม
อืม
ก็จะมีนักกีฬาจากทางของไทยทางทั่วโลกก็เดินทางเข้ามา แข่งขันนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับนอกจากนั้นเนี่ยครับก็ในทุกๆปีของแคป่าตองเขาก็จะมีกิจกรรมเปิดหาดนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับผมก็เชื่อว่าทางผู้ประกอบการเองก็
ค่ะ
มีการจัดโปรโมชั่นอยู่แล้วในส่วนของสมาคมเองนะครับเราก็จะ
ครับผม อืม
พาสมาชิกนะครับไปทำตลาด ทางในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับอย่าง
อืม
วันนี้ครับเราก็จะมีงานแคเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ลอยแรงใต้นะครับ
<laughs> ครับผม
อันนี้ก็เป็นรวมทางภาคใต้เลยนะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ เราก็จะมีการไปทำรถโชว์ในต่างประเทศนะครับ
ครับผม
ก็จะมีการจัดกิจกรรมมากมายนะครับแล้วก็
อ่
อืมอืม
ทางเมืองเองทางเทศบาลเองก็มีการผลักดันในการ
า
จะจัดกิจกรรมต่างๆอยู่ตลอดเวลาครับผมครับ
ค่ะ ก็ต้องเชิญชวนไปเที่ยวภูเก็ตกันเยอะๆเลยนะคะ confirm มาจากท่านนายกเลยว่ามีกิจกรรมมากมายและการ
ครับผม อืม
ครับ
เรื่องราวของน้ำท่วมก็ไม่ได้ส่งผลกระทบเสียหายอะไรมากมายค่ะ
ครับ ไม่มีกิจกรรมคนก็ยากไปอยู่แล้วภูเก็ตและ
ค่ะใช่ค่ะทะเล
ขอบคุณครับ
ท่านนายกครับผมท่านนายกก็ยืนยัน
สวย
ครับ
ว่าการค้าของชีพไม่ใช่แพงอย่างที่คิดของภูเก็ต
ใช่ค่ะ
ครับ
มีหลายระดับใช่ไหมครับวันนี้
ครับ ใช่ครับใช่
อืม
<laughs> ค่ะต้อง
ภูเก็ตนี่มีโรงแรมตั้งแต่หลักร้อยอะครับนะครับ
ครับผม
มีโรงแรมตั้งแต่หลักร้อยบาทนะครับครับผม
อืม ค่ะ
อ
นะครับครับผม
โอเคค่ะวันนี้
ืม
ครับ
ต้องขอขอบพระคุณท่านธเนศตันติพิริยากิจค่ะท่านนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างสูงค่ะมาให้ข้อมูลกับทางรายการค่ะโอกาสหน้าเรียน
ขอบคุณครับ
ครับ
เชิญกันไหมนะคะ
ครับ
ขอบคุณ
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 ค่
มากครับ
นะครับบ่าวอูครับ
ะ
ครับผม
พี่โบครับขอบคุณผู้ฟังผู้ชมด้วยนะครับสวัสดี
ค่ะ
อืม
ครับ
สวัสดีค่ะ ใต้เรามีของดีมากมายนะคะภูเก็ตก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งค่ะอ่ะ
ครับ